มาครับคุณผู้ชมวันนี้ผมพามาดูรถหรูสไตล์ผู้บริหารหลุดจองอีกแล้วนะครับสำหรับคันนี้ Toyota Camry สีขาวมุกนะครับเบนซินล้วน 2.0G ปี 2021 คุณผู้ชมนะครับราคาดีสุดๆนะฮะป้ายแดงเป็นล้านนะแต่วันนี้ไม่จำเป็นต้องมีเงินเป็นล้านแล้วคุณผู้ชมก็ได้ขับ Camry แล้วนะครับ 2.0G จะสวยแค่ไหนเดี๋ยววันนี้ผมพาไปรับชมคุณผู้ชมรถหน่วยงานปลดระวางประวัติศูนย์เช็คระยะได้ใครสนใจคันนี้ติดตามดูต่อให้จบนะครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะที่สนใจรถยนต์มือสองอยู่นะครับวันนี้พวกผมเซลหนวดทอโต้อีกแล้วเช่นเคยคุณผู้ชมนะครับวันนี้ผมมีรถหรูระดับผู้บริหารหลุดจองมาให้คุณผู้ชมรับชมอีกแล้ว1คันถ้วนคุณผู้ชมนะครับกับใครที่หาแคมรี่ปีใหม่ๆอยู่นะวันนี้ผมมีให้1คันคุณผู้ชมสีขาวมุกด้วยเดิมโรงงาน 2.0G ตัวเบนซินล้วนนะครับผมปี 2021 นะคุณผู้ชมนะครับได้เป็นปี 2021 เลยนะครับคันนี้ภายในสีดำเบาะหนังออปชั่นครบนะฮะถ้าถามถึงเรื่องความสมรรถนะการขับขี่ movement นะฮะผมบอกได้เลยว่า Camry เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนะครับโช้คอัพช่วงล่างโอ้โหอย่างดีแล้วเครื่องทนมากคุณผู้ชมอะไหล่หาง่ายซ่อมไม่นานไม่แพงด้วยคุณผู้ชมนะครับจะสวยอย่างที่ผมว่าจริงไหมเดี๋ยววันนี้ผมพาไปแกะรื้อโครงสร้างทุกจุดนะครับว่าจะมีตรงไหนผิดปกติไหมมีตำหนิตรงไหนไหมรถสภาพเดิมหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้ผมพาไปดูนะครับกับคันนี้ 2.0G นะครับเบนซินล้วนปี 21 คันนี้ราคา 739,000 บาทคุณผู้ชมฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มนะครับผมอ่ะขออภัย 729,000 นะฮะโอ้โหเมื่อกี้เกือบพูดราคาผิดไปแล้ว 729,000 คุณผู้ชมฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 12,000 นะครับตลอดอายุสัญญานะครับไม่ใช่แค่3ปี4ปีอันนี้ตลอดอายุสัญญาเลยนะครับผมก็ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าสวยจริงไหมนะฮะโฉมหน้านะครับผมก็จะเป็นโฉมก่อน Minor Change คุณผู้ชมนะครับโฉม Minor Change จะไฟหรี่ๆใช่ไหมปี 2025 นะครับอันนี้ก็จะเป็นโฉมก่อน ไฟโปรเจคเตอร์เลนนะครับผม Daytime Running Light ปรับสูงต่ำได้นะฮะแล้วก็ไฟตัดหมอกคู่ล่างมีมาครบโคมไฟเดิมแท้ไม่แตกไม่ร้าวเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าด้านหลังให้มาครบเลยนะครับไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มคุณผู้ชมนะฮะตัวนี้กระจงกระจังสวยเหมือนเดิมนะครับผมเหมือนใหม่ป้ายแดงเลยไฟตัดหมอกไม่แตกไฟตัดหมอกไม่แตกไม่ร้าวคุณผู้ชมได้ทะเบียน 8476 ได้ป้ายนี้ไปเลยนะครับคุณผู้ชม นะฮะ รอยต่อตัวรถแนบสนิทนะครับผมผิวพรรณสันเหลี่ยมนะฮะต้องบอกได้เลยว่าละเอียดยิบคันนี้นะครับโคมเดิมรอยต่อดูได้เลยคุณผู้ชมเนี่ยโครงสร้างดีมาก ซุ้มล้อโป่งล้อคมๆสวยๆแม็กนะครับไม่มีรอยขีดข่วนขอบฟุตบาทมาเลยนะครับตัวนี้ฝาโปร่งเดิมแท้นะครับผมสันเหลี่ยมมุมตัวฝาโปร่งครบคันนะครับเป็นนูนเป็นสันแบบนี้เลยนะฮะ นี่ไม่มีบุบไม่มีรักยิ้มมาเลยคุณผู้ชม ซุ้มล้อโป่งล้อคมๆนะครับแม็กนะฮะเป็นแม็กเดิมแล้วยางได้เป็นดันลอปปี 2023คุณผู้ชมแล้วก็ตัวนี้นะครับ ยางดอกร่องยางเหลือหนาลึกก็ยังนุ่มใช้งานได้ดีอยู่นะแม็กขอบ 16 นิ้วนะครับยางขนาด 265/65 R16 นั่นเองดิสเบรก ABS นะครับผมแล้วก็มีกระจายแรงเบรก EBD เสริมแรงเบรก BA ให้ครบแล้วโช้คอัพช่วงล่างเดิมๆคุณผู้ชมนะครับโช้คเดิมต้องบอกได้เลยว่าไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะครับโช้คเดิมก็นิ่มแล้วคุณผู้ชมนะฮะกระจกเดิมแท้ติดฟิล์มให้รอบคันนะครับผมกระจกมองข้างเนี่ยเป็นปรับพับไฟฟ้าแล้วก็มี blind spot monitor แจ้งเตือนมุมอับสายตาไปให้ด้วยนะครับคิ้วขอบโครเมียมนะครับก็จะเป็นสีโครเมียม นะคิ้วขอบกระจกคุณผู้ชมจะเป็นสีโครเมียมนี่เห็นไหม นะครับตัวขอบกระจกตัวนี้บนล่างเนี่ยจะเป็นโครเมียมหมดเลยมือเปิดโครเมียมคุณผู้ชมนะครับผมนี่มี blind spot นะกระจกมองข้าง นะครับแจ้งเตือนมุมอับสายตานั่นเองนะครับ สัญญาณการขโมยนะครับโตโยต้าโต้รามมีมาให้นะครับติดฟิล์มลูมิน่ารอบคันคุณผู้ชมนี่ เห็นไหมฟิล์มลูมิน่านะรอบคันเลย นะครับตัวนี้ ตัวแผงประตูนะครับด้านใน sealer เดิมซีลยางเดิมนะครับเล็บจิกไปเป็นรอยเล็บยังนุ่มยังใช้งานได้ดีอยู่แผงประตูด้านในจะเป็นสีดำนะครับที่วางแขนพักศอกก็จะเป็นสีดำนะซอกน็อตเสา A นะครับไม่มีรอยขันรอยถอดคุณผู้ชมนะครับน็อตเหมือนใหม่ กริบนะฮะ scuff plate ตรงพื้นปั๊มแคมรี่มาสวยๆซีลพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยคุณผู้ชมนี่เห็นไหม ตัวพื้นนะครับไร้รอยขีดรอยข่วนมาเลยนะครับซอกน็อตนะคุณผู้ชมเบอร์ 11 นะไม่เคยถอดไม่เคยขันแผ่นเพจเลเบลเดิมผลิตปี 2021 เดือนกุมภาพันธ์คุณผู้ชมนะครับตรงกันกับในสำเนาเล่มนะเลขคงเลขเครื่องตรงเนี้ยนะครับเราจำเป็นต้องดูนะคุณผู้ชมนะครับซื้อรถราคาเกือบล้านเป็นแสนนะฮะ เนี่ยน็อตเนิร์ดเราต้องดูให้หมดนะว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะครับ สีเสือนะฮะสวยงามชัดเจนคุณผู้ชมนะครับผม น็อตเดิมๆเลยนะครับสปอตเดิม รถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะครับถ้ามีผมรับซื้อคืนเต็มจำนวนอยู่แล้วนะฮะตัวหลังคานะครับผมไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มนะฮะอาจจะเป็นฝนตกเล็กน้อยนะครับน้ำเมื่อกี้นะครับภายในจะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าคุณผู้ชมแล้วก็เบาะภายในจะเป็นสีดำนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตพาไปดูโครงสร้างก่อนละกันคุณผู้ชมนะครับ โครงสร้างนะฮะด้านข้างประตูนะครับตัวนี้ก็ต้องบอกได้เลยว่าคมจริงๆนะฮะดูได้เลยทั้งหน้าและหลังนะคุณผู้ชม นะครับ สภาพเนียนกริบนะฮะคันนี้ นะต้องบอกเลยว่าสุดจริงนะฮะ ตัว สปอตรอยคีบ robot เดิมโรงงานมีให้เห็นแน่นอนคุณผู้ชมนี่เห็นไหม นะฮะ ตัวเบาะนะครับเป็นเบาะหนังอย่างดีนะฮะ เดินด้ายสีทองนะครับสำหรับ Camry มีแอร์หลังมีช่องชาร์จนะครับ USB ให้นะครับสำหรับ Camry 2.0G นะฮะ ตัวม่านหลังก็มีมาให้นะครับที่วางแขนพักศอกนะฮะมีที่วางแก้วน้ำให้ นะครับตรงนี้ด้านหลัง เปิดได้นะครับหยิบของด้านนอกได้ หลังโครงหลังคานะครับจะเป็นสีครีมมีราวจับมีไฟอ่านหนังสือให้ด้านหลัง รถสไตล์ผู้บริหารคุณผู้ชมนะครับผมดู มีม่านข้างๆมาให้ด้วยนะครับเป็นม่านมือม่านแมนนวล เพิ่มความ p r i v a t ความ Exclusive ให้อีกคุณผู้ชมนะครับเพิ่มความเป็นส่วนตัวนะฮะใส่ครับเพจตรงพื้นนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้คุณผู้ชม นะฮะสวยแน่นอนคันนี้ใครสนใจนะครับติดต่อหาผมด่วนเลย 064-843-6587 729,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 12,000 เลขไมล์ 150,000 โลคุณผู้ชมนะครับคันนี้เป็นรถหน่วยงานนะเช็คระยะตั้งแต่ 10,000 กิโลแรกนะรถหน่วยงานดียังไงนะครับรถหน่วยงานก็คือรถที่ เข้าศูนย์ตามรอบไม่นั้นตามรอบตลอดนะครับผมมีประวัติชัดเจนนะครับเพราะว่ากฎหมายเขาบังคับอยู่แล้วว่ารถหน่วยงานเนี่ยต้องเข้าศูนย์เสียภาษีทุกรอบทุกครั้งอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นเวลาเขา service เนี่ยเขาจะมีใบ book warranty ของศูนย์มานะครับใบซ่อมใบอะไรต่างๆก็มีมาให้บอกให้หมดนะครับผม รอยเรียกได้ว่ากระจกนะครับไล่ฟงไล่ฝ้าไฟเบรกด้วย3เนี่ยคือเดิมเลยนะฮะ ตัวไฟด้านหลังนะครับเป็นลาย guiding แบบ LED นะครับ เซ็นเซอร์นะฮะกะระยะ 4.4 ตำแหน่งนะครับ ปั๊มโลโก้ Camry มาสวยๆแบบนี้โลโก้ 2.0G มีมาให้ ฝาท้ายนะครับก็ไม่ได้หนักมากคุณผู้ชมนะครับแล้วด้านในนะครับก็จะเป็นที่เก็บของ นะครับแล้วก็มีเรื่องของตัวผ้าสักหลาดพวกนี้นะครับผมไม่มีขาดไม่มีลุ่ย นะฮะผ้าสักหลาดก็เดิมๆเลย ยางอะไหล่นะครับมีมาครบคุณผู้ชมนะฮะตัวนี้ซีลทำมะพร้าวเดิมด้านในเห็นไหม ซีลตัวนี้คุณผู้ชมนะครับจะเป็นต้องเป็นสีไข่ไก่นะเป็นสีนี้เท่านั้นนะ ถ้าไม่ใช่สีนี้นะครับ บอกได้เลยว่าไม่ใช่ซีลเดิมนะครับอาจจะมีการทำซีลมาใหม่เนี่ยสีต้องเป็นสีไข่ไก่นะคุณผู้ชมนะครับแล้วก็ตัว ล้ออะไหล่นะครับจะเป็นล้อแบบเดียวกับที่ล้อด้านนอกใช้นะครับไม่ใช่เป็นล้อกระทะนะครับเป็นล้อแบบเดียวกันเลยสำหรับแคมรี่ ระบบโครงสร้างด้านหลังสวยๆแบบนี้มีไฟส่องสว่างให้1จุดคุณผู้ชมนะครับ คานเคินสวยหมดนะฮะฝาท้ายนะครับ นี่ดู รอยน็อตไม่มีถอดไม่มีขาดนะครับไฟเดิมแท้ใช้ไทยโคยโตะนะฮะ สภาพสวยกริบนะครับใครสนใจนะครับ Camry 2.0G ปี 2021 คันนี้ติดต่อหาผมได้เลยนะครับนี่ ชม โคตรสวยสีขาวนะฮะเป็นสีขาวมุกนะครับประกายน้ำเงินหน่อยนะฮะ ก็คันนี้ก็ต้องบอกเลยว่า เป็นรถหน่วยงานที่สวยอีกคันหนึ่งเลยนะครับที่น่าสนใจเลยดูเนี่ยรอยคีบ robot นะครับยังอยู่คุณผู้ชมสังเกตรอยคีบรอย spot เนี่ยตรงเนี้ยนะครับ ต้องกลมต้องสวยแบบนี้เท่านั้นนะครับผมถ่ายให้เห็นเหมือนคุณผู้ชมมาดูรถเองที่บริษัทออโต้เลยนะ ฮะดูทุกจุดจริงๆนะครับ จะดูรอยคีบดูรอย เม็ดอาร์คดูโอ้โหตัวนี้ยางแน่นมากคุณผู้ชมเนี่ยดู นะครับผมแกะให้ดูหมดนะฮะ สวยใสนะครับเหมือนได้รถป้ายแดงแน่นอนนะฮะคุณผู้ชมดู แต่ประตูเป็นหนังหมดนะครับ ล็อกเด็กนะฮะมีมาให้กันเด็กเปิดประตูก็มีมาให้นะครับตัวซอกน็อตเสา A ฝั่งคนขับผู้ชมดูได้เลย ไม่ถอดไม่ขันนะครับผม สครับเพจตรงพื้นปั๊มแคมรี่พลาสติกยังไม่ได้แกะเลยคุณผู้ชมนะครับซอกน็อตเสา A เสา B นะครับใสๆแบบนี้น็อตเบอร์ 11 นะครับติ๊กเกอร์ข้อมูลการรักษาติ๊กเกอร์ความดันลมยางอยู่ครบ ติ๊กเกอร์มกมีให้เห็นแน่นอนนะครับผมตัวนี้ต้องบอกเลยว่างานดีสุดๆนะครับอ่ะเดี๋ยวพามาดูออปชันกันบ้าง ฝั่งคนขับนะครับก็จะให้กระจกเป็นออโต้ทั้งหมด4บานมานะครับ central lock นะครับปรับพับ กระจกหูช้างเป็นจอยสติ๊กนะฮะ memory seat จบจันที่นั่งฝั่งคนขับก็มีมาให้เป็นเบาะไฟฟ้านะคุณผู้ชม ทั้งด้านหน้าและด้านข้างนะครับก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าหมดนะฮะ8ทิศทาง นี่ รางเลื่อนใสๆแบบนี้คุณผู้ชมไม่เป็นสนิมไม่ผุไม่ก่อนนะครับผมตรงนี้ก็ แป้นเบรกแป้นคันเร่งชัดเจนนะครับตัวนี้ ยังใหม่อยู่เลยคุณผู้ชมดู ไม่มีการเปลี่ยนมานะครับอันนี้คือของเดิมนะขออนุญาตเข้าไปในตัวรถเลยแล้วกันคุณผู้ชม การลื่นการถลายนะครับ A off เปิดฝาท้ายเปิดฝาถังน้ำมันมีมาให้ครบนะครับเปิดฝาโป้งด้านหน้าตัวรถอยู่ด้านล่าง นะฮะปุ่ม Push Start นะครับจะอยู่ทางด้านขวามืออย่าเบรกนะฮะแล้วกดปุ่ม Push Start ได้เลย นะครับนี่ตรงนี้ประมาณนี้กุญแจจะเป็น Smart Entry Keyless แบบนี้คุณผู้ชม มีกุญแจให้2ดอกนะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับอ่ะ มาดูหน้าจอกัน นี่นะครับหน้าจอก็จะติดแบบนี้นะฮะ นี่คุณผู้ชมนะครับอันนี้คือสตาร์ทรถเรียบร้อยแล้ว นะฮะคือเงียบมากๆนะครับ ต้องบอกได้เลยว่า อัตราการเร่งดีแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยเบามากนะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับคุณผู้ชม พวงมาลัยไฟฟ้านะฮะคันนี้ สวยจริงนะฮะ อ่ะมาดูกันนะครับ พวงมาลัยนะครับเป็นแบบ soft touch นะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าที่บังคับทิศทางได้ค่อนข้างง่ายสำหรับแคมรี่เองเนี่ยนะครับไม่ค่อยมีปัญหาเรื่อง rack พวงมาลัยนะอาการประจำรุ่นเองก็ไม่ค่อยมี นะครับมีแต่ ถ้าดูแลตลอดนะครับ maintenance ตลอดตามศูนย์เข้าศูนย์ตลอดเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันเป็นอะไรที่ เสียยากมากๆนะสำหรับ Camry นะครับเป็นรถที่ทนมากอีกหนึ่งรุ่นเลยแล้วกันนะครับหน้าปัดเรือนไมล์หน้าจอตรงกลางก็จะเป็นสี TFT ตรงนี้นะครับผม ตั้งค่าม่านลงม่านหลังดูอัตราการกินน้ำมันนะครับผม Blind Spot Monitor นะครับแล้วก็ดูตรงนี้ได้เลยด้านข้างก็จะเป็นมาตรวัดเรือนไมล์แบบเข็มนะครับ ตัวนี้นะครับเข้าศูนย์เช็คระยะมานะครับที่ B Quick นะ รอบที่ 156,000 โลนะครับตอนนี้ไมล์อยู่ที่ 158,000 โลนะครับก็เข้ารอบต่อไปครั้งที่ 160,000 รอบที่ 160,000 นะ น้ำมันเครื่องเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายอะไรเนี่ยเขาเปลี่ยนมาให้แล้วนะครับถ้ารอบแสนโลรถจะมีการ service มาให้แล้วอย่างดีนะครับเสียรอบใหญ่ก็ไม่น่าจะมีละคุณผู้ชมน่าจะมีรอบนี้รอบเดียวละนะครับ ถัดไปก็น่าจะเป็น200,000 โลเลยนะครับ ประมาณนี้นะ ภายในสวยๆนะครับ หน้าจอทัชสกรีนนะฮะ มีเรื่องของ MP3 เชื่อมต่อแอปพลิเคชันนะครับ Smart Device Link Mirror Link นะครับ หรือว่าจะเป็นกล้องถอยนะฮะ นี่แบบนี้เส้นบอกระยะชัดเจน พร้อมกับเซ็นเซอร์นะครับผม เมนูภาษาไทยคุณผู้ชมนะครับ ตัวนี้แอร์เป็น Dual Zone Dual Channel นะครับ ปรับ 20 องศาอะไรได้หมดนะครับ แอร์เย็นนะสำหรับโตโยต้านะ MP3 เล่นได้ 2.0G ก็จะมี Wireless Charge มาให้นะคุณผู้ชมชาร์จช่องชาร์จโทรศัพท์ไร้สายนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นช่องแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตโฟกัสก่อน นะครับ ก็จะเป็นช่องแบบนี้ อ่ะคุณผู้ชมนะครับ กล้องมันไม่โฟกัสแล้ว นะครับอ่ะนี่จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ Outlet Charge USB Charge AUX นะฮะ มีให้ครบ นะครับ หัวเกียร์หุ้มหนังมาแบบนี้นะครับถุงเกียร์ใหม่ๆคุณผู้ชมดู ไม่มีขาดไม่มีลุ่ยคอนโซลตรงกลางด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นสีดำ piano black มีที่วางแก้วเบรกมือไฟฟ้ามาพร้อม auto brake hold ที่วางแขนพักศอกจะยาวแบบนี้เลยนะครับสำหรับแคมรี่นะด้านในก็จะเป็นเก๊เก็บของขนาดใหญ่คุณผู้ชม นะครับ ตัว คอนโซลตรงกลางเนี่ยมีไฟ ambient light ด้านล่างด้วยนะฮะแล้วก็มีเรื่องของลายไม้ที่อยู่ด้านบนนะครับผมเนี่ยเป็นลายไม้หมดเลยเนี่ยวัสดุตรงเนี้ยค่อนข้างดีคุณผู้ชม นะฮะ สวยนะครับแล้วก็เล่มคู่มือการใช้งานอยู่ครบรถบ้านขออภัยรถหน่วยงานปลดระวางนะครับผมคันนี้ กระจกติดฟิล์มให้พร้อมนะครับผม ตัวที่เก็บแว่นนะฮะที่กระจกอ่านหนังสือกระจกตัดแสงเป็นออโต้นะฮะคุณผู้ชม ค่อนข้างใช้ง่ายเลยนะฮะออปชันก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะครับม่านลงม่านหลังก็ใช้ง่าย ม่านหลังก็มีเห็นไหมเวลาถอยเนี่ยม่านหลังก็จะลงเองอัตโนมัติ หรือว่าเราไม่ใช้นะครับ เราจะเปลี่ยนนะฮะเอาม่านหลังออกก็ได้เช่นเดียวกัน นะครับ สั่งการด้วยเสียงได้นะฮะ แคมรี่ประหยัดนะคุณผู้ชมเครื่อง ต้องบอกว่าทนมาก นะครับ ประหยัดน้ำมันประมาณ 14-15 โลลิตรประมาณนี้นี่แหละนะครับผม 14-15 โลลิตรนะฮะแต่ถ้าขับ ต่างจังหวัดนะอาจจะได้เยอะกว่านี้สูงกว่านี้นะครับผม อันนี้ก็พูดถึงอัตราการประหยัดน้ำมัน แล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยทนทานเบนซินล้วนนะครับผมปัญหาจุกจิกเนี่ยมันไม่ค่อยมีอยู่แล้วนะครับสำหรับแคมรี่นะ ลำโพงนะครับด้านหน้า 4.4 ตำแหน่งด้านหลังอีก2นะครับผมเป็น6ตำแหน่ง แอร์แบ็กมีให้ทั้งหมด7ใบ นะครับความปลอดภัยนี่มาครบเลยนะฮะ เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของตัว ฝาโปร่ง นะครับดูห้องเครื่องนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างซื้อรถนะครับเราให้ดูโครงสร้างอย่างที่ผมจะถ่ายให้ดูเนี่ยจะเป็นโครงสร้างแล้วก็ตัวออปชันภายในรถนะครับสภาพภายในรถว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับแบบนี้นะแล้วก็พาไปดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับตัดสินใจได้เลยคุณผู้ชมดูคลิปนี้จบนะฮะโทรมาจองรถกับผมไว้ได้เลยนะครับเซลล์หนวดนะ ตัวห้องเครื่องยนต์นะครับผมก็ เครื่องเดิมไม่เคยทำอะไรเกี่ยวกับเครื่องมาเลยนะครับ นี่มีระบบโช้คอัพให้ด้วยนะครับผมเครื่องยนต์ VVTi-W นะฮะไม่เคยแกะคุณผู้ชมดู นะครับรอยลิ้นกาวซิลิโคนปะเก็นยังอยู่เลยนะฮะ สวยๆแบบนี้นะครับของเหลวแรงต่างมีครบนะฮะเครื่องไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนคันนี้ นะครับของเหลวเนี่ยผมถ่ายให้นะครับถ้ามันเสื่อมสภาพผมถ่ายให้หมดเลย นะฮะเดี๋ยวถอดมาเช็คดูนะครับแบตเตอรี่นะฮะเสื่อมสภาพไหมรถคือออกจากผมไปสภาพต้องพร้อมใช้อยู่แล้วนะครับ ตัวแบตเตอรี่ตัวอะไรต่างๆกองถอดมาดูถอดมาเช็คให้ถ้ามันเก่าไปก็เปลี่ยนให้เลยนะเบ้าโช้คนะครับหรือสวยนะฮะน็อตไม่มีขยับ นี่คุณผู้ชมสองข้างซ้ายขวาคานปีกนกนะครับมีให้นะฮะดูให้ดูได้เลยคุณผู้ชมน็อตไม่มีขยับ ผมมีตรวจรถให้ด้วยนะ284จุดรอบคันคุณผู้ชมว่ารถไม่เคยมีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ จับสีเล่มไม่ชำรุดสูญหายนะครับผมเนี่ยฝายังไม่เคยแกะเลยแผ่นกันความร้อนตึงๆคุณผู้ชมนะครับสติ๊กเกอร์รูระบายอากาศอยู่ครบนะฮะ พี่ท่านไหนสนใจนะครับกับ Camry 2.0G คันนี้ติดต่อหาผมได้เลย 064-843-6587 ผมเซลล์หนวดทอโต้ยินดีให้บริการนะครับใครอยากจะมาทดลอง test drive ทดลองขับ โทรมาหาผมได้เลยเนี่ยเสียงเครื่องจะเงียบแบบนี้เลยคุณผู้ชมนะครับ นี่สีขาวมุกสวยมากในตอนกลางวันคุณผู้ชม ใครชื่นชอบสนใจนะครับผม ติดต่อมาด่วนๆก่อนติดจองนะฮะผมมีทั้งตัวไฮบริดตัว 2.5 พรีเมียมซันรูฟนะครับมีครบเลย หรือถ้าใครอยากได้รุ่นอื่นก็โทรหาผมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนคุณผู้ชมนะครับพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปต่อไปจะเป็นรถอะไรยี่ห้ออะไรครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ